ไหน น้องคนรอมาจากเมืองไหน
เออเอามาอ้วนไงอ้วนจ๋า นี่ เอ็งนะรู้ไหมว่า เจ้านะเขาเป็นแต่เพียงแต่ความฝันนะ
ใช่สิ
ฝันว่ามีกษัตริย์จันทิมามีจริงหรือไม่มีจริงไม่รู้
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า
แต่ถ้ามีจริงถือว่าเจ้าฝันแม่น ถ้าฝันแม่นเนี้ยนะสามตัวตรงๆไม่ต้องโต๊ดเลย
กะแล้วต้องเป็นเรื่องนี้
เยี่ยนี่มันเมืองนี้มีโคโยตี้เปล่า
ไปบอกไปดูดิไปดูดิ
แหมมึงเห็นตัวตลกหน่อยสายหลุดอะไรอีสันดาน
เฮ้ยนมหลุดเลย มันรู้เห็นเป็นใจกับอาจารย์มึงรู้ไหมเนี่ย
เขารู้ไงว่าอาจารย์ชอบแบบนี้
ใจเย็นๆลูก ไอ้ชุดสีม่วงมันเป็นตัวตลก อย่าไปเอาหัวโจ๊ก หัวโจ๊กแล้วขี้เรียขี้ราดแม่งขี้โลก มันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมามันจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เอาพระเอกดีกว่าลูกมัน
แหมอีนี่ใส่เอวหมาเลยไหม ไม่
สวัสดีค่ะคุณ
โน
ครับ
หวยจะมีห้านะ ห้าข้างล่างด้วยอ่ะ ห้ามึงวิ่งห้าเลยงวดนี้
รู้ เล่นไม่เป็น
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้ยผมไม่ได้พบ
เมื่อกี้นี้มีทหารมากราบทูล
ครับ
ว่ามีขี้ทูตขึ้นเฝ้า
เฮ้ย เป็นทูตเป็นทูต
คุณนะขี้ทูต แต่คนนั้นนะโอ้โห รับรางวัลซะก่อน
รับปริญญาครับ
เราจะอยากจะทราบว่า
ไม่คุยกันนานมากเลยให้บอกได้ว่ากูหึงนะกูทำใจไม่ได้
เมืองนี้นะ
มาแล้วเพชรบุรี
ฮะ
มีกษัตริย์จันทิมาหรือเปล่า
อ๋อมี
แล้วเธ
องค์พระมหากษัตริย์จันทิมา
อเป็นอะไรอยู่ในเมืองนี้
อ๋อเป็นนางข้าหลวงนางสนมต้นห้องค่ะ
โอ้โหขนาดนางข้าหลวงยังใส่เพชรขนาดนี้เลย
เมือง
สงสัยจะมีผัวรวยสร้างเครื่องให้นะ
มีผัวเป็นพระเอกลิเก มึงไม่รู้เหรอกูเป็นเมียน้อยสุดที่รัก กูกับแม่มันเป็นเพื่อนกัน
ดู
เหี้ยมึงล่อรุ่นแม่เลยเหรอเนี่ยเหรอ
กำลังจะพูดเลยป้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ตายแล้วพูดบ้าหยาบคาย
ไปบอกว่ามีทูตต้องการเข้าเฝ้า
ตอนนี้องค์พระมหากษัตริย์ให้มารับราชทูตไปขึ้นเฝ้าข้างใน อยากจะรู้ว่าองค์ไหนเหรอ เป็นตัวสำคัญ
นี่คือพระเอก
สวัสดีครับ
อ๋อ เมื่อกี้ไอ้แก่มองบังไม่เห็นมองแล้วมองอีกมองไม่เห็นเลย
อีกคนนี้มึงต้องหาไว้คณะนี้เลยนะ กูจอง
ฟังเป็นสาวๆหน่อยโน่จะไม่ว่าเลยนะป้าเอ้ย
ฮ หนู ถ้าได้ป้าไปอะคุ้มนะลูก ป้าร่อนเก่งป้ามีเงินเดือนนะลูกเดือนละ500
หนูเห็นป้าร้อนตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ฮะ
เห็นป้าร้อนตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แก่ป้าก็ยังร่อนอยู่เลยลูก หรือนี่หนูจะลอง ราชทูต ขอเข้าเฝ้าใช่ไหมเมื่อกี้นี้เชิญเลยบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยองค์พระมหากษัตริย์จันทิมากำลังรออยู่
ขอบคุณมากครับ
นี่ เราต้องทำยังไงบ้าง
ขอเวลาบรรดาท่านผู้ชมสักครู่นะครับ ได้รับข่าวจากคณะท่านนายกนะครับให้เกียรติน้องโน่สุธิรักษ์นะครับ ให้ร้องเพลงเทพีบ้านไพรนะครับก็ต้องขออภัยบรรดาท่านผู้ชมถ้าท่าน ไม่รังเกียจขอเสียงปรบมือให้น้องโน่สุธิรักษ์สักนิดหนึ่งครับ
สงสัยจังเลยหัวข้ามหัวไปนอนหลับอยู่ไงไม่มาฟังเพลงเนี่ย เขาร้องไงให้เริ่มมานอนอยู่ไง
ป้า
ฮะ
นายก
จ๊ะเอ
ฮะ
คนจ่ายตังค์นะจ๊ะเอ
อ๋อเหรออุ้ยได้ค่ะ10 เพลงก็ฟังได
คณะกรรมการวัดพอมีกระสอบสักใบไหมครับใส่จ๊ะเอเข้าไปทิ้งถ่วงได้ที
้ บ้า ไม่รู้10 เพลงก็ฟังได้ค่ะ
ครับผมขออนุญาตนะครับ
กูว่าเขาจะไม่
เต็มที่เลยลูก
ต้องขออนุญาตบรรดาท่านผู้ชมนะครับ
เอาลองเลย
เอาลองเดี๋ยวป้าเป็นแดนเซอร์ให้ลูก
เตือนกันนะแม่ตาหวาน